คนหลังเขามาคือเก่าค่ะพี่น้องสวัสดีนะคะทุกคนบรรยากาศมื้อนี้กระแดดดีสีเอ็มเซมคือเก่าละจ้าวันนี้เราจะไปไหนจ้าคุณนาย วันนี้คุณนายจะพาเพื่อนๆไปเก็บผลไม้นะคะมื้อนี้ เรามาดูธุรกิจหลังเขาของเฮาคือเก่าละพี่น้อง สวยงามบ่จ้า ฟินเวอร์อีกแล้วบรรยากาศหลังเขาพี่น้อง ตรงนี้มันก็จะเป็นสวนสาธารณะนะทุกคนต้นไม้สองต้นงามอีหลีคู่กันแหมเป็นตาฮักเฮ็ดอุปุอยู่มื้อเจ้าว่าบ่อืมคือคนล่ะคนก็เฮ็ดอุปุอยู่คือกัน เลยคิ้วอีนางนี่เด้ว่าติ เอาเว้าพอให้หมู่เจ้าได้หัวเราะเยาะข้อยไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเบิ่งงามอีหลีเด้ ท้องฟ้าก็สวยโอ้ยบรรยากาศดีคักดีแรง นี่ล่ะชีวิตมันจั่งยืนยาวอยู่กับธรรมชาติพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข้อยสิพาซุมเจ้าไปเบิ่ง ผลไม้หลังเขามีอีกหลากหลายชนิดอยู่เด้พี่น้อง มีหลายหลายแถวทางนี้ข้อยเคยมาเก็บแล้ว ตรงนี้แล้วก็จะเป็นผักโหมเด้นี่พี่น้องแซ่บผักโหมนี่ ยำเต็มปากนะแซ่บผักขมหรือว่าผักขมนั่นบ่เขาเอิ้นผักโหมผักขมนั่นบ่ มันชอบเกิดอยู่นำป่าเอานำขี้ดินใหม่ๆเขาถมดินเขาเฮ็ดหนทางเขาก็แล้ว แถวทางนี้ก็บ่มีธุรกิจบ่มีหุ้นส่วนอีกแล้วพี่น้อง ขาดผู้ร่วมธุรกิจอีกแล้วนะคะทุกคน ผู้ใดอยากมีธุรกิจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อธุรกิจข้อยมีธุรกิจส่วนตัวแล้ว กันแดดนะคะ ผู้ใดอยากขายกันแดด ผู้ใดอยากเฮ็ด คลิปมีรายได้ก็ทักมาถ้ารายได้จาก Facebook บ่ได้จักเที่ยข้อยเลยมาขายของขายกันแดดข้อยนี่ล่ะพี่น้อง กันแดดฉ่ำวาวนะคะ พี่น้องเรารับหุ้นส่วนทั่ว โลกอยู่ประเทศใดอยู่ไสก็ขายได้หมดพี่น้องกันแดด หญิงรีเพิ่นเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ฉ่ำวาวสวยทุกระดับนี่เรามาดูผลไม้นี่พี่น้อง งามบ่นี่มื้อเจ้าว่า อันนี้คนกินบ่ได้ดอกนี่ข้อยซิมแล้วขม ขมหึ่นเลยแหละ อันนี้สำหรับนกเด้นี่ นกจะกินได้อยู่ โอ้ อันนั้นกินได้อยู่บ่ได้ว่าหั่น อันนี้มื้อเจ้าว่าอิหยังนี่พี่น้องบ้านเฮาเขาเอิ้นอิหยังนี่ อ่านหมากอิหยังก็ หมากพรุมม่อนพรุมม่อน ลูกพรุนนั่นบ่ภาษาไทย เออ นั่นล่ะข้อยก็บ่ได้เทิงภาษาไทยเทิงภาษาลาวล่ะคุณพ่อกระเทินนะจ๊ะ บรรยากาศหลังเขาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มื้อนี้น่ะ แต่เราก็จะไปอีกหลายดอนอยู่ มันมีอีกหลายชนิดอยู่ ทันได้หมด ข้อยอั่นเอามาถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งทันได้หมด มีอีกลูกหนึ่งสวยงามน้อยๆ แต่ว่า เปรี้ยวสุดๆ รสชาติมันก็สิคืออันนี้ล่ะลูกพรุนใหญ่แต่มันเป็นลูกพรุนน้อย มันจะอยู่เขาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่รับชม